ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 28 นะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับดาวโจนส์ครับเมื่อคืนดาวโจนส์ เด่น 3 มานะครับ เจาะไม่มา ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ อย่างไรฟังผมเสร็จถ้าถูกใจ เลขที่ผมวางตามกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ 47620 นะครับ ก็ตอนนี้บวก เมื่อคืนตอนนี้คิดลงลบแต่ปิดบวก ผมว่าเขาเปิดบวกก็น่าจะปิดบวก ผมเลยจับที่บวกนะครับ เปิด 47620 เลขเหลือ ขอประทานโทษครับ 47620 เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ ขาด 4884 ไอ้4884 นี้อาจจะมาก็ได้นะอาจจะมานะอาจจะมา แต่เปิดลักษณะนี้ผมชอบตัวเปิดครับ ผมชอบตัวเปิด เมื่อคืนถ้าใครสังเกตดูดีๆครับ เมื่อคืนสังเกตตัวเปิดก็เดินอยู่เนาะตัวเปิดก็เดินอยู่ครับ ยังไงวันนี้ชอบตัวเปิดครับ ถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ 47620 3 คู่ที่ผมจับได้ 1660 ครับ 3680 ฟังจากข่าวรถเริ่มจะติดนะครับรถเริ่มจะติด ก็ยังไงขับรถกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันนะครับ 5600 ครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับ มัดหนึ่งเข้าไป พูดถึงเบิ้ลก็สวยนะพูดถึงเบิ้ลนะ66ก็สวยนะพูดถึงนะ โอเคครับ ติดเบิ้ลไปหนึ่งหางครับ66ครับ นะ ก็เพิ่มลงทั้งหมดเป็น6หางครับ เบิ้ล2ตัวเท่ากับ1หาง3ตัวครับ116 166 160 136 156 180 110 100ครับ สำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับ ผมวันนี้ไม่รู้เป็นไร ง่วงนอนครับ ง่วงนอนมาก เนาะเด็กกำลังจะเติบโตครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับ ตื่นเช้ามารับทรัพย์กันทุกท่านครับ สวัสดีครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ